สัปดาห์นี้เตรียมพบกับการดวลกันของสาวๆแสนสวยในธีมคนรักของหวาน
ขนมนี่เราถนัดไหม
ของหวานชอบเลยค่ะ ชอบมาก
เอากี่ไม้
50 ไม้
โอ้ย
หมดร้านก็อาจจะยังไม่พอ
คิดไว้ในใจไม่ต้องบอก
อย่าโดนอย่าโดน
หนึ่งโอ้ยมันกัด
โอเค
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด Subscribe กด Like กด Share นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วที่จะมาค้นหานักกินกระเพาะเหล็กกับลูกพี่ มาต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับวันนี้เนี่ยผมพิเศษมาก ผมพาลูกพี่เนี่ยมา
ไหว้เจ้า
ไปจุดธูปเลยหรือจุดธูปเลย
สวัสดีครับขอให้เซ็งลี่ฮอเซ็งลี่ฮอสวัสดีนะ
ไม่ได้มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้แต่บรรยากาศมันได้สอง
ใช่ไงเพราะที่นี่คือบรรยากาศของชัยนาทาวน์ไงลูกพี่
เยาวราช
ไม่ใช่เยาวราชที่นี่คือชัยนาทาวน์อยู่ในช่วงของศาลายา
อ๋อเขาเรียกว่าชัยนาทาวน์ศาลายาเฮ้ยแต่ถามนิดนึงสอง
ฮะ
ร้านที่เรามากินวันนี้เลยเนี่ยมันคือร้านอะไร
เฮ้ยลูกพี่รู้จักขนมดังโงะไหม
ดังโงะอ๋อนี่มันญี่ปุ่น เอาแล้วเปิดอะไรชัยนาทาวน์
ก็ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็น location ที่เหมาะสมในการเดินทางไงลูกพี่แล้วต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศเนี่ย20 กว่าสาขา
ร้านที่เราจะมาวันนี้มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ 20 สาขา
ถูกต้องยุทธภูมิของเราวันนี้ไงลูกพี่ก่อนจะไปลูกพี่ผมอยากให้ลูกพี่วันนี้ใหญ่ ๆ เลย
ใหญ่ๆ
เชิญชวนแบบว่าท้าทายคุณผู้ชมใครที่เป็นนักกินอะไรต่างๆ มือสมัครเล่นอยาก
ให้พี่ชวน
จัดไป
ชวน
เดี๋ยว
ชวนเลย
สมัครยังไงอาชีพไหนได้บ้าง
ต้องบอกเลยนะครับเป็นใครก็ได้ครับอาชีพอะไรก็ได้แค่คุณรักในการกินและชอบอยากจะพิสูจน์ตัวเองนะครับอาชีพอะไรก็ได้ชายหรือหญิงได้ทุกเพศทุกวัย เข้ามาสมัครกันเยอะๆเลย
เข้าไปสมัครได้เลยหรือว่าดูรายละเอียดต่างๆแล้วก็ร่วมกิจกรรมใน Facebook Fanpage ของเราได้เลยครับตอนนี้ยุทธภูมิเราพร้อมแล้วด้วยลูกพี่
ไปเลย
เขาน่าจะพร้อมไปแล้วล่ะ
ควร
ไป
อยากเห็น
ไปยุทธภูมินี้ของเรานะฮะกับฟีนิกซ์ลาวา
ไป
ยุทธภูมิของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านขนมหวานแนวญี่ปุ่นชื่อดังที่ครองใจวัยรุ่นไทยมานานแล้วกว่า 8 ปี นั่นก็คือร้านฟีนิกซ์ลาวานั่นเอง ซึ่งร้านเนี่ยก็จะโดดเด่นในเรื่องซาลาเปาไส้ลาวาแบบล้นทะลักเยิ้มๆและทางร้านยังใช้วัตถุดิบอย่างแป้งโมจิในการทำซาลาเปาอีกด้วย ที่ไม่ว่าใครได้ลองกินก็ต้องฟินไปตามๆกัน รวมไปถึงขนมหวานต่างๆ อีกมากมายให้ลูกค้าได้เลือกกินกันอีกด้วยล่ะครับ และนอกจากเมนูซาลาเปาไส้ทะลักยอดฮิตแล้วทางร้านจะมีเมนูไหนอีกบ้าง เราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้พาเข้ามาในยุทธภูมิของเราแล้วนะเจ้าของร้านรอต้อนรับแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่เผิงคร
คุณสอง
สวัสดี
ับ
สวัสดีครับคุณพีทสวัสดีครับสวัสดี
ครับพี่เผิงครับผม
แน่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเผิงถามเจาะแต่ละเมนูเลยครับผมแล้วก็
แม่จะตีมือเลยแม่รีบไปไหนหิวแล้วสิ
คิดว่ามันอยากกินไหม
ตาหวานเลยนะ
โหของหวานตาจะเค็มก็ไม่ใช่หรอกป่ะ
ใจเย็นๆพี่ชายนะครับพี่เผิงครับบรรยากาศน่ารักมากสไตล์คาเฟ่เลยกับฟีนิกซ์ลาวานะครับได้ข้อมูลมาว่ามีสาขาเยอะมากตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับพี่เผิง
ขอบคุณครับ มี27สาขาคุณสอง
ระหว่างนี้ผมอนุญาตให้พี่พีทเนี่ยเห็นตาหวาน
ลองดูครับ
ได้ทานอาชิมเมนูต่างๆ
อันถามนี้ก่อนครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรครับผม
อันนี้เป็นไส้ original ลาวาไข่เค็มเป็นตัวขายดีใช่ใช่คุณพีท
อันนี้เหรอครับ อันนี้คือตัวขายดีของเขาเป็น original ลาวาไข่เค็มครับอันนี้นะครับ
ใช่ใช่
original ลาวาไข่เค็ม
ครับ พี่ พีทโทษนะเขาเป็นลาวาคุณไปกินอะไรทั้งคำให้เขาเห็นลาวาด้วยสิพ่ออะไรนะเขาไม่เห็นลาวาดิระหว่างพี่พีทกำลังเคี้ยวความอร่อยอยู่พี่เผิง
ครับ
คือคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบคือแน่นอนแล้วเรามี big fan ของร้านอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นลูกค้าใหม่พี่เผิงครับ
ครับ ครับ
คอนเซ็ปต์ของอาหารที่ร้านนี่เป็นขนมหรือว่าเป็นอะไรประเภทไหนอาหารนะครับ
อ่า ครับก็เป็นร้านขนมแล้วก็ซาลาเปาแบบฉบับญี่ปุ่น ก็อย่างเช่นพวกแป้งเงี้ยก็จะเป็นผสมแป้งโมจิเข้าไป
ฮะ
ให้ texture เหมือนกับเรากินซาลาเปาที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีเขาจะชอบแบบนี้ ครับ
คือแป้งปกติเนี่ยถ้าเรากินมันจะนุ่มอย่างเดียวใช่แต่อันนี้มันจะมีความเหนียวและนุ่ม
ครับ
ใช่
เฮ้ยผมขอช็อกโกแลตลาวาหน่อยพี่เบิร์ดพี่พีท
เชิญเลยครับคุณสองเชิญเลยครับเชิญ
มาดูให้คุณ
ลอง
เลยครับ
ผู้ชมได้เห็นตรงนี้เลยว่าการเป็นลาวาเนี่ย มันสุดยอดขนาดไหนถูกไหมพี่
พี่แนะนำนะพี่แนะนำต้องหันตูดด้วย
ก็ อ่าใช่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 ครับ
หรออย่างนี้หรอ
แล้วมันจะไม่นี่
ใช่ครับ
อุ้ย
เห็นไหม
อุ้ยดูดิดูดิดูดิ
อันนี้โอ้ยแบบโอ้
โอ
้
ย โอ้โหดูดิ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 
ยโอ้ยมือโอ้ย
อุ้ย ขออนุญาตนะคุณผู้ชม
เชิญเลย
โอ้โหแต่ดูดิความเยิ้มที่มือเลยนะเยอะแค่ไหน ถามสองได้
สู้ๆ นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นหมั่นโถโฮลวีตกับสังขยาไข่เค็ม signature เราอะครับ
อันนี้คือมันโถจิ้มเลยเหรอครับ
ใช่คุณพีทใช่ใช่ครับ
อันนี้นึงครับ
โอ้โห
แล้วเนี่ยจิ้มมาแบบเนี้ย ผมไม่อยากจะทำภาพซ้ำๆเอาครึ่งนะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งขอครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เกือบจะหมดดุ้นเหมือนกันนะเราอะ
จิ้มตัวนี้คือทีเด็ด
คุณผู้ชมขออนุญาตนะนี่
อันนี้คือทีเด็ดเขา
สังขยาไข่เค็มพี่เผิงครับ
ครับ
ดูแบบใส่ใจมากๆเลย
ครับครับ
เรื่องตรงนี้มีเขาเรียกว่าวัตถุประสงค์ไงให้กับลูกค้าบ้างเรื่องของวัตถุดิบเลยต่างๆ
ก็ อาจจะเพราะว่าเราเองอยู่ญี่ปุ่นมาแล้วเวลาเราทำขนมเนี่ยเราก็เลยแบบ ได้อิทธิพลมั้งเอาความคิดมาเวลาเราคิดตอนทำขนมแรกๆเราก็พยายามจะแบบใส่ความใส่ใจอ่ะเพราะลูกค้าบางคนซื้อของเราไปฝากใช่ไหมคุณสองแบบเป็นกล่องแบบเนี้ย
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็คือเราต้องหาความแตกต่างตอนทำแรกๆอ่ะเอาใจใส่กับ packaging ให้เยอะแล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆอย่างเช่นกระดาษรองซาลาเปาทำยังไงให้มันไม่ติดก้นซาลาเปาอะไรแบบเนี้ยครับ
อันนี้คือทีเด็ดนะเพราะบางทีอ่ะไอ
อืม
ปัญหาเกี่ยวกับอย่างเงี้ยมันมีเยอะนะคือเราดึงซาลาเปามาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ปุ๊บข้างล่างเห็นไส้หมดแล้วคือหลุดไปหมดเลยไม่ได้เหลืออะไรเลยนะ
ใช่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 
น้ำตาแทบไหลบางทีดึงหมูสับไข่เค็มผมไปด้วย
ถ้า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่บางทีถ้าจะตัดใจประมาณว่าอะไรบ้างกูกินกระดาษก็ได้ว่าเลย
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าพี่ไม่ต้องมีอ่ะพี่ต้องมีอ่ะ
เคยคิดอยู่
อีกหนึ่งเมนูพี่เผิงครับผมตรงนี้นี่มีให้เห็นด้วยครับนะครับนี่ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ ก็เป็นติ่มซำก็ส่วนใหญ่ก็สี่ชนิดของเราก็จะมีขนมจีบซึ่งจะเป็นสไตล์หนึบหนับเป็นทาง
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับขนมจีบก็จะเป็นแบบหมูกุ้ง
ครับ
อันนี้หมูกับกุ้งปนกันแล้วก็
นะครับ ครับใช่เกี๊ยวซ่าเนี่ยจะเป็นเกี๊ยวซ่าหมูล้วน
อันนี้เกี๊ยวซ่าหมูล้วนครับผม
ใช่ครับฮะเก๋าก็จะเป็นฮะเก๋ากุ้งกับสาหร่ายกุ้ง
ฮะเก๋ากุ้งสาหร่ายกุ้งมาสอง
ใช่
หมูนี่ทะลักออกมาเลยนะพี่พีชดูดิ
ใช่ใช่
ช่างมึง
ไม่ต้องแล้วแหมทำเป็นไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร
คุณอย่าบีบกระเดือกผม
หิว
มาให้คนละชิ้น
อุ้ยน่ากินมาก
อันนี้เป็นขนมจีบหมูกุ้ง
ใช่ใช่
ฮ
ผมเป็นค
ใช่
ะ
นที่ไม่ค่อยจิ้มนะครับเพราะว่าผมอยากจะลองเป็นรสชาติของเขาไปเลยนะครับ
ใช่ถูกต้อง
เอาตรงว่าไม่มีฟัน ก็กินได้อะเอาเหงือกบดๆก็ได้แล้วอะ
โหดีมากเลยอ่ะพี่เผิงครับ
ครับ
ชื่อร้านฟีนิกซ์ลาวาฟีนิกซ์เราก็จะนึกถึงอะไรคุณนึกถึงอะไร
อ่า
นกฟินิกซ์
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าความ ผมเห็นโลโก้อ่ะแล้วมีความน่ารักมาก
ครับครับ
นะครับคือโลโก้นี่เป็นนกชนิดไหนครับ
ก็พยายามออกแบบว่านกตัวนี้ชื่อฟีนิกซ์นั่นแหละ
แป๊บนึงนะครับ
อ๋อ
มันเหมือนกับ ทำยังไงก็ไม่ตายอ่ะตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อน้องมัสคอตไปด้วย
ครับ อ๋อแต่มาสคอตน่ารักมากเลยนะพี่พีท
อ๋อก็ได้อันนี้ก็ได้เป็นเหตุผลมันมองน่ารักนะมองแบบน่ากิน
น่ารักน่ารักครับผม
แต่วันนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้มีขนมอย่างเดียวมันยังมีอะไรที่เป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นขนมญี่ปุ่นแท้
ครับ
อันนี้ผมไม่รู้เลยนะอันนี้ผมยอม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ๆเขาเรียกว่าดังโงะเห
สารภาพเลย
ดังโงะครับใช่ครับ
รอ ดังโงะ สองดังโงะนี่ก็จะมีหลายแบบใช่ไหมพี่
ครับ มีหลายแบบครับคุณพีท
พี่แนะนำดีกว่า
ครับก็ตัว basic ก็จะเป็นฮานามิดังโงะก็คือเป็นแป้งเปล่าๆฮานามิเนี่ยมันแปลว่าแบบชมดอกไม้
ฮานามิดังโงะ
อ๋อเหรอครับ
ก็เหมือนกับว่ากินดังโงะตอนเทศกาลชมดอกไม้ตัวนี้ก็จะขายดี
พี่บอกมาอยู่ที่
คือมันเป็นแป้งเหนียวเหนียวนุ่มๆเนาะแล้วก็มีความหวานเล็กๆกิน
ใช่
ครับ
ง่ายแล้วส่วนอันนี้ครับก็
อันนี้ก็จะเป็นพอราดถั่วแดงก็เอาดังโงะมาราดถั่วแดงก็
ให้สองแต่อันนี้มันจะมีความถ้าส่วนตัวแบบที่ชอบอันนี้
อืม ครับ
ดูสิคุณผู้ชมโอ้โหถั่วแดงแบบแน่นๆแบบเต็มไม้แบบนี้
โอ้ย
ดูสิ
เยอะมาก
เยอะมากเลยพี่
ให้ถั่วแดงไม่หวงเลยนะ
จริงๆ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัวนี้คือถ้าจะอร่อยอ่ะต้องราดถั่วแดงให้เยอะกว่าดังโงะ ก็จัดไปครับ
มันอร่อยตรงถั่วแดงเนี่ยแหละครับ
ครับ
จริงจริง
ถั่วแดงโคตรดีเลยพี่พีชพี่เผิงคุณผู้ชม
ครับใช่ใช่
ครับรสชาติมันดีมาก
ดีมาก
ครับใช่ใช่
คือโหนี่มันเป็นเมนูโปรดผมเลยนะ
ผมว่าครั้งแรกพี่เผิงคุณผู้ชม ครั้งแรกในชีวิตที่กินขนมนี้อุ้ยดีมากเลย
ครับ
จะถามพี่เผิงนิดนึง
ครับ
ครับ
คือวันนี้ ร้านพี่เผิงเนี่ยเปิดมา8 ปีแล้ว
8 ปี
8 ปีพี่เผิงเคยมีแบบจัดแข่งกินบ้างไหมพี่
ไม่เคยเลยในครั้งแรก
ถ้าวันนี้จะขอสักหนึ่งเมนูในการจัดการแข่งขัน
ครับ
พี่เผิงเลือกเลยพี่ให้พี่เลือกเลย
ผมว่าตัวนี้ครับมิตาราชิดังโงะ
อุ้ย
มิตาราชิดังโงะ
มันยังไง
มันสามารถแยกจากกันได้นะพี่ดึงออกได้พี่
เอ้ยจ้ะ
ใช่
มันแยกจาก
สองมันคืออะไรพี่
ตัวนี้
นี่คือเมนูแข่งขันนะฮะ
ครับคือมันเป็นเมนู signature ของญี่ปุ่นเวลาใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเมนูนี้จะเห็นแล้วก็หากินยากในประเทศไทย
มันคือมันมีอะไรบ้าง
ก็จะมีปลาโอนะครับโชยุน้ำตาลเป็นซอสนะครับแล้วก็ราดกับดังโงะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่ตอนนี้ฮิตมากแล้วก็ที่ร้านก็ขายดีมากๆ
ครับ
ครับคือถ้าใคร search มิตาราชิเนี่ยก็จะเจอฟินิกซ์ลาวาก่อน
มันเหมือนเป็นเจลาตินเลยอ่ะ
ใช่
หอม
เจล
หอมกลิ่นแบบ
หอมนิดนึง
มีความเค็มหวานกับแป้งนุ่มๆโอ้โคตรดีอันนี้เป็นเมนูแข่งขันสอง
ครับผม
ครับ
สุดยอดเลยทีเดียว
ตรงหน่อยสอง
โอเคเพราะฉะนั้นครับเมนูของเราวันนี้ในการแข่งขันเฟ้นหานักกินกระเพาะเหล็กนั่นคือมิตาราชิดังโงะตัวนี้นั่นเอง และวันนี้ครับทางรายการมีผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่จากยูโรนะครับมามอบให้กับทางร้านฟินิกซ์ลาวาด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ชอบไหมพี่
ชอบมากชอบมากลูก
นี่กินกันมันเลยนะ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชมพี่พีทเรากินหลากหลายเมนูยังไม่หมดนะในร้านของฟินิกซ์ลาวา
เพราะว่าเขามีเป็นเครื่องดื่มด้วยตะกี้พี่ได้ลองกินในตัวอะไรนะโซอายูสุโซดา coffee อะไรของเขาอันนั้นดีมาก
แล้วก็ไม่ชวนนะ
ก็คุณไม่กินไง แต่เห็นคุณแต่คุณก็สั่งกาแฟอยู่
เนี่ย
มันมีกาแฟ
โอ้โหหลายเมนูจริงๆครับพี่
ดีมากแต่บอกแล้วนะฮะเราได้เมนูแข่งขันเรียบร้อยแล้ว
ครับพี่
นะครับเราไม่ได้มาแข่งขันกันแบบรวดเร็วจบ
อ้าวทำไมอีกอะ
เพราะว่าเรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์มันๆอีกเหมือนเดิมนะฮะแล้วว่าโจทย์เซอร์ไพรส์จะคืออะไรผู้เข้าแข่งขันจะคือใครนะครับผมช่วงหน้ารู้กันฮะ
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิฟินิกซ์ลาวากันมาเรียบร้อยแล้วครับ นั่นก็คือมิทาราชิดังโงะนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูขนมหวานจากประเทศญี่ปุ่นครับ ดูเผินๆแล้วอาจจะคล้ายลูกชิ้นปิ้งบ้านเรา แต่จริงๆ แล้วเป็นขนมหวานที่กินเพลินมากๆรสออกหวานๆเค็มๆเรียกว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าผู้แข่งขันของเราในวันนี้จะเป็นสามสาวตัวเล็กก็ไม่ได้หวั่นกลัวเรื่องเมนูเลยล่ะครับ แต่ละคนจะเป็นยังไงกันบ้างรอชมกันช่วงหน้าครับ
แล้วขนมนี่เราถนัดไหม
ของหวานชอบเลยค่ะ ชอบมากจริงๆ
เอากี่ไม้
50 ไม้ หมดร้านก็อาจจะยังไม่พอ
โอ้ย